สวัสดีค่ะ รับชมข่าวบริการประจำวันอังคารที่ 7 ตุลาคม 2557 มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ขอเชิญประชาชนทั่วไปเข้ารับบริการรักษารากฟัน ฟรีในวันอังคารที่ 21 ตุลาคมนี้ เวลา 7 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาที ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 50 พรรษา ดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ dt.mahidol.ac.th สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022007727 และ 022007602 ค่ะ มาต่อกันที่ข่าว มูลนิธิโรคข้อในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และองค์กรร่วมทศวรรษโรคกระดูกและข้อแห่งประเทศไทย ขอเชิญร่วมกิจกรรมการประชุมวันโรคข้อสากลปี 2557 ร่วมฟังบรรยาย และปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคกระดูกและข้อ ตรวจสภาพร่างกายโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ในวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคม 2557 เวลา 7 นาฬิกา 30 นาทีถึง 14 นาฬิกา 30 นาที ณ ห้องประชุมอาคารเฉลิมพระเกียรติชั้น 12 โรงพยาบาลราชวิถี สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 025331312 ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวตลาดแรงงานกันบ้างค่ะ คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รับสมัครพนักงานเงินรายได้ ของคณะเศรษฐศาสตร์ สายสนับสนุนวิชาการ ตำแหน่งนักวิเทศสัมพันธ์จำนวน 1 อัตรา ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาจำนวน 1 อัตรา และตำแหน่งนักวิชาการพัสดุจำนวน 1 อัตรา ผู้สมัครต้องได้รับปริญญาตรี หรือเทียบเท่าได้ไม่ต่ำกว่านี้ ไม่จำกัดสาขา ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 10 ตุลาคม 2557 ผู้สนใจขอรับใบสมัครและสมัครได้ที่หน่วยการเจ้าหน้าที่สำนักงานเลขา คณะเศรษฐศาสตร์อาคารกลุ่มสังคมศาสตร์ ชั้น 3 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต ดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ econ.tu.ac.th สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 026966106 ค่ะ มาปิดท้ายกันที่ข่าว วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก รับสมัครพยาบาลวิชาชีพ เพื่อคัดเลือกเข้ารับการอบรมหลักสูตรพยาบาลเฉพาะทาง สาขาเวชปฏิบัติทั่วไป การรักษาโรคเบื้องต้น รุ่นที่ 7 รับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2557 โดยสมัครด้วยตนเองได้ที่แผนกเตรียมการวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 027547711 ต่อ 93557 ดาวน์โหลดรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ rtanc.ac.th ค่ะ หมดเวลาของข่าวบริการแล้วค่ะ พบกับข่าวบริการได้ใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ